สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีกันก่อนแต่เช้านะฮะไม่เช้ามากนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันจ่าย นะฮะก่อนถึงวันตรุษจีน วันนี้เรามาอยู่นะครับในบ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าไปรับรถมาแล้ววันนี้เราก็เลยมา ทำการส่งมอบนะฮะเอาของมาให้ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาแล้วนะฮะทุกท่าน นั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่ นะครับลูกค้า รายใหญ่ของเรานะครับรถจอดหลายคันอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนั่นเอง มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ รถที่ต่อจาก นะอันนี้ไม่ได้ต่อนะครับรถที่ทำสีจาก นะครับอู ช่างออฟนั่นเองที่เรารับปากไว้ว่าเราจะ มาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ วันนี้โอ้โหลมแล้วร้อนแล้วร้อนนะครับช่วงนี้ นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นะครับ บริษัทเจตนาเจริญขนส่งนั่นเอง นะครับท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วย นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับเขาแต่งอะไรบ้างนะฮะอันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับเป็นโลโก้ประจำบริษัทนี้เลย นะเป็นโลโก้ประจำจริงๆ แล้วก็นะครับบอกเลยว่าถ้าใครเจอรถคันนี้ก็ใส่ท้ายเลยว่าเป็นลูกค้าของอีซูซุตั้งซื้อคนนครปฐม นั่นเลยนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้นะฮะเจ้าของ มาแล้วไปแล้ว นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดูรถครับ นะครับลูกค้าต่อเป็นตัวนะครับ รถ GXZ 360 นั่นเอง ครับแต่งอะไรบ้างง่ายๆเลยนะครับตามสเต็ปของ ISUZU ก็นะครับ ยื่นกันชน นะครับพร้อมทำสี อันนี้ออกมาจากอู่ช่างออฟเลยนะฮะ กันชนก็ยื่นนะครับในระดับประมาณสัก7 เซน7 เซนแล้วก็ความสวยพร้อมกระบองด้านล่าง กันเป็นรอยด้วย มีตะแกรงกันไฟ ครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เคยเจอก็จะเพ้นท์นะครับเป็นสีต่างๆเป็นลายนะครับลายกระหนก นะครับแต่ลูกค้า นะครับจัดเป็นนะครับ โลโก้ประจำ นะฮะ ประจำบริษัทเลยนะครับก็คือโลโก้ที่ขึ้นชื่อว่า โดเรมอนนั่นเอง นี่โดเรมอนนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีแต่แจมๆครับนะครับพี่เนี่ยครับแจมจริงๆนะครับรถของเรานะครับสีบอกเลยว่าจากช่างออฟบอกว่าแลกเกอร์ที่เขาใช้ก็ประมาณพ่นประมาณ3รอบนะครับไม่กลัวแลกเกอร์หมด นะครับจัดให้เต็มๆนะครับพร้อม ติดตั้งระบบนะครับ GPS นะครับของเทเลเทค มาด้วยจากโรงงานเลย รถพร้อมทำงานอยู่แล้วเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฮะ กันชนหน้านะครับตะแกรงกันไฟ นะครับจัดมาถึงอีกอย่างหนึ่งก็ บันไดด้านข้างนะครับหุ้มสแตนเลส นะครับ แข็ง นะครับแข็งแรงแข็งแรงโยกยังไม่รู้สึกเลย แข็งจริงนี่แข็งจริงนะฮะก็ เหมาะสำหรับหน้าใช้กับรถบรรทุกอยู่แล้วนะฮะ ด้านข้างนะครับหุ้มก็สแตนเลสทั้งหมดเลย นะครับปัดเงาเงาเลยนะ ช่างออฟปัดเงาให้เลยแบบเงามากอันนี้เงามาก สวัสดีครับ อยากได้เข้ามาครับอยากได้เข้ามาคุยนะครับเข้ามาคุยมาทักเข้ามาในเพจได้เลยนะฮะอยากได้เข้ามา บอกเลยว่านี่ไม่แพ้ที่ไหนครับเพ้น คมมากเส้นคมนะครับ ตัวชัดมากจริงๆนะครับเป็นโลโก้ของทางที่นี่เลย นะครับ เพ้นแบบลายสะท้อนด้วยโอ้โหเป็นไงไม่ธรรมดา ด้านหลังนะฮะรถตัวนี้เป็นรถนะครับ GXZ คือรถ ลากหาง semi-trailer นั่นเอง นะครับเอาไปลากตู้ นะครับลากตู้ต่างๆบางทีรถข้อนี้ รถแบบนี้ข้อดีของมันมีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามีแม่ตัวเดียวนะครับมีลูกไว้ได้ประมาณ 3-4 แบบ นะครับมีลูก 3-4 แบบได้สบายจะเอาไปบรรทุกรถดำนะครับเป็นพื้นเรียบก้างปลา นะ semi-trailer อย่างเงี้ย สามารถทำได้แบบสบายๆนะครับ เอามารับจ้างแบบ วิ่งได้หลายแบบจริงๆนะฮะด้านหลังไม่มีอะไรมากนะครับก็มีการ์ดนะกันมอเตอร์ไซค์นะครับ สไตล์ช่างออฟ สีต่างๆนั่นเอง บอกเลยว่าเพ้นได้สวยจัดจริงๆ นะครับวันนี้เรามาส่งมอบ2คัน นะครับก็มีทีมงานนะครับทีมงานก็มาเตรียมนะครับติด กันศาสตร์นะครับเปิดระบบ GPS ให้กับลูกค้านั่นเอง นะ คอมเมนต์เข้ามาครับนะฮะผมกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาคันไหนเป็นคันที่ผมจะ แจกแก้วนะฮะงวดที่แล้วผมทักไปเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทักผมยังไม่มีเวลาทักผมเพิ่งไป test รถกลับมานะฮะ ยังโทรมๆอยู่เลยไป test รถนะครับอ่ะเอาคันนี้ก็ได้นะครับ ท่านที่5ครับคอมเมนต์ นะครับเป็นผู้แชร์นะครับและอันดับที่5กดเข้ามาครับ แล้วเราจะแจกแก้วเยติ1ใบ นะท่านที่5นะคอมเมนต์มาแต่ต้องขึ้นสถานะผู้แชร์นะครับ เป็นผู้แชร์หรือแฟนตัวยงก็ได้นะฮะอันดับที่5นะครับ แจ้งมา ไฟอันนี้นะครับช่างออฟเก็บรายละเอียดนะดู นะครับพวกดาวพวกแสงต่างๆเห็นไหมผมบอกเลยว่าถ้าเจอแสงไฟนี่รถคันนี้แบบคืออย่างงามอย่างสวยจริงๆ สองข้างนะครับหลังคา นะครับหมวกนะครับช่างออฟก็เพ้นไปด้วยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เพ้นยากมากต้องไปปีนอยู่ด้านบน นะครับแล้วก็ทำการเพ้นบอกเลยว่ามองไกลๆที่แบบอย่างสวย อย่าลืมนะครับอันดับที่5นะครับสถานะเป็นผู้แชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์อะไรมาก็ได้ นะครับส่งรูปแต่ขึ้นว่าผู้แชร์หรืออะไรก็ได้มา เดี๋ยวเราจัดแก้วเยติให้นั่นเอง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้รถจอดหลายคันนิดนึงเพราะว่า เชื้อสายนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีน นะครับคนไทยเชื้อสายจีนก็นะครับ กลับไปไหว้บรรพบุรุษกันนั่นเอง นะโอเคมาดูคันต่อไปนะครับคันนี้เหมือนกัน อันดับที่5นะเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะแจก แก้วเยติ1ใบนะครับ เป็นผู้แชร์เข้ามาแล้วกัน นะครับเรื่องดุมล้อก็ช่างออฟชุบมาให้ด้วย อย่างเงาครับเงาตาแตกเลยเหมือนกัน นะฮะ ก็จะมีมาให้อยู่แล้ว ชุบครับเป็นยาง นะครับยางเรเดียน จัดโรงงานนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเป็นยี่ห้อของแมกนัมผ่านมาตรฐาน นะครับแล้วก็ผู้ใช้ชอบในการใช้งานง่าย นะครับความแข็งแรงสูงนั่นเอง วันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับวันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับสงสัยจะทำงานกันหมดแล้วนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจก็นะครับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราทักไปในแชทแล้วคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะแจกแก้ว เยตินะครับอันดับที่5นะ เป็นผู้แชร์เข้ามานะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ โอเค นะครับ นะครับ ทางเรานะครับบริษัทอีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐมนะครับหรือ ISUZU TSH King of Truck นะครับขอฝากนะครับเพจของอีซูซุนะครับตั้งเซียฮวด นะครับนครปฐมไว้ด้วยนะครับหรือเข้ามาในเพจของ ISUZU TSH King of Truck นะครับเข้ามาคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร นะครับเข้ามานะครับเพื่อ หาความรู้มาตามความรู้กันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอออกมานะครับเกี่ยวกับการ test รถมีการบำรุงรักษาการใช้งาน นะครับทั่วไปให้ด้วยนะครับ ฝากทุกท่านนะครับติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วย โอเคงั้นวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ